สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้เรามาถึงคอลเลกชันสีแดง น้องๆ request มาสีแดงแล้วก็สีม่วงแล้วกันเนาะม่วงนะคลิปหน้าอย่าลืมดูนะ มีนิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ เจอกันวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะ เรามาดูตัวแรกกันเลยค่ะ
Okay.
นี่ สีแดงก็ขาดไม่ได้ก็คือแตงโมเนาะอันนี้จะเป็นแตงโมครึ่งเสี้ยวแบบนี้นะคะ และอย่างนี้เขาเรียกแตงโมครึ่งเสี้ยวเหมือนกันว่าพี่มาร์ค <laughs> โอเค เรามาดูอันนี้เลย บีบ ไม่ค่อย slow ค่ะ เป็นของก๊อปเป็นแบบนี้นะคะ โอ้โห ต่อไปเป็นแตงโม Papapha and chawa นะคะ นี่เหลืออันเดียวนะที่ยังใหม่อยู่ไม่ยอมแกะออกจากถุงนะคะ นี่นะคะ บีบให้ดูในถุงเลย นี่มีโลโก้ Papapha ด้วย มีโลโก้ chawa ด้วย นี่ตรงนี้ โอเค มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เรามาดูอันนี้เลยนะคะ อันนี้คืออันแรกที่เขาทำออกมาแล้วเอามาให้ Papapha นะ คืออันแรกเลยของประเทศไทยนะคะ ดูนะคะ รอยแตกแยก คือตอนแรกฟินมาก ฟินมากอะไรมากนะคะ นี่เลย แตกแยกหลายจุดเลยนะคะ มีตำหนิเยอะ เพราะว่าเล่นโหดมากเลยค่ะ โอ้โห slow เหมือนกันเนาะ สิ น่ากินอะ แล้ววันนี้เป็นอันที่ Papapha ทำเองนะคะ แตกแยกเหมือนกันค่ะ นี่ตรงนี้จะเห็นว่าแตก ตรงนี้ไม่ค่อยแตก โอเค ดูนะ นี่ คือว่าเราใช้สีแบบ สีอะคริลิกอย่างเดียวอ่ะ มันไม่ได้อ่ะ มันต้องใช้กาวด้วยอ่ะ อันนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะทำไมมันแตกหรือว่าพี่พาใส่อะไรเข้าไป หรือว่ากาวน้ำใสก็ไม่แน่ใจเนาะ เออเออเออจริง เนี่ย ไม่ค่อย work นะ ไม่ค่อยดี เดี๋ยวรอบหน้าต้องใช้กาวน้ำขุ่นกับสีอะคริลิก work สุดนะคะ แต่ต้องทาหลายรอบหน่อยเนาะ อันต่อไปนะคะ สุดจะอลังการค่ะ สกุชชี่บิงซูแตงโม ไม่มีไม่ได้นะคะ อันนี้คือใหญ่แล้วก็มาตรฐานโลกนะคะ <laughs> มีแตงโมหลากหลายแตงโมนะคะ เพราะว่าเรามาเป็นคอลเลกชันสีแดงนะคะ เราก็จะมีแตงโมมานะ หลายแตงโมมากๆนะคะ สีก็จะอ่อนแตกต่างกันออกไปนะคะ ก็คือเข้ากันกับเจ๊สุดแล้วนะแตงโมเนี่ย <laughs> ชอบชอบนะคะ I have a pen I have an apple นะคะ นี่นะคะ แอปเปิลมีสองอันนะคะ อันนี้ก็ทดาตำหนิโหดนะคะ อันนี้ก็ slow มากเกินไปค่ะ เราบีบเลยนะคะ ดูสิคะ บีบสองลูกพร้อมกันเลยนะคะ เป็นรอยมือเลย อันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะ slow มากนะคะ Apple ibloom อันนี้นะ work work มากๆ จะมีที่เสียบปากกาเหมือนกันนะ ดูสิ ดูสิ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ หอมมากๆเลย นี่ค่ะ นี่สวยเนาะมันรู้สึกถึงความ slow สีแดงเลิศนะ เจ๊ว่าเจ๊ชอบคอลเลกชันสีแดงเหมือนกันนะมันให้ความรู้สึกแบบสดใสและเรื่องอ่อนหวานอะไรอย่างนี้อืมอันต่อไปค่ะ นี่ป๊อปคอร์นสีแดงอุ้ยอันนี้เจ๊เห็นครั้งแรกรักเลยนะคะของแบรนด์จิงกาเบลค่ะ รักเลยมันเหมือนของจริงมากๆเลยเพราะของจริงเขาจะทำเป็นแบบ สีประมาณนี้อะเนาะดูสิ ดูขึ้นเลยนะ slow มากค่ะ แล้วตรงนี้มันเป็นไหม้ๆเนี่ยชอบตรงนี้เหมือนมากตรงนี้นะคะนะคะพริกหยวกปลอกกอกแก๊กนะคะของพี่เพย <laughs> ลองบีบดู ทำมาจากน้ำยาทำสกุชชี่นะคะไม่ค่อย slow เลยค่ะแข็งเป๊กเล็กเลยค่ะอันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่สีแดงสดเป็นลูกประมาณลูกใหญ่เกือบใหญ่อะนะก็ประมาณหนึ่งแต่เคยเห็นใหญ่กว่านี้อันนี้ออกจะเป็นกลางๆเหลือบใหญ่ กลางๆเหลือบใหญ่นะคะแต่ว่าน่ารักดูดิค่ะ texture เขาอย่างนี้เป็นอย่างนี้โอ้ work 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 เจ๋งอะนี้เยอะมากนะคะขอบอกมีทั้งอันทำเองน้อง เอฟ ซี ให้น้อง เอฟ ซี ให้เยอะมากนะคะอ๋อเดี๋ยวเราจะมาดูอันไม่ชุบช็อกโกแลตก่อนเนาะ อันนี้นะคะไม่ชุบช็อกโกแลตจะ slow นิดนึง เห็นไหมคะ อันนี้ได้มาจากไหนบ้างไม่รู้เลยจำไม่ได้เลยอะ จำไม่ได้เลยอันนี้เป็น ชุบ white chocolate นะคะ ไม่ slow ค่ะ โรยด้วย sprinkle rainbow เป็นพวงกุญแจ อันนี้ทำเองประลงป่องแป้งจากฟองน้ำเกลี่ย ไม่ slow ค่ะเกลี่ยอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรรองพื้นอืม
Okay.
ฟองน้ำเกลี่ยรองพื้นเขาหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะสองสามอันนะคะอันนี้ชุบช็อกโกแลตแล้วก็ใส่ sprinkle หมด อันนี้หลุด อันนี้ไม่ slow นะคะอันนี้เป็นที่ห้อยโทรศัพท์ค่ะ ไม่ slow เหมือนกันอันสุดท้ายมี tag ด้วยนะคะ นี่ลองดูเนาะ ก็ไม่ slow ค่ะ <laughs> มีห้าหกลูก slow ลูกเดียวนะคะต่อไปนะคะเป็นคิตตี้ สีแดงของเซย่าป้าพา paint เองนะคะ diy ค่ะ อันนี้ก็ slow นะ ดูสิตรงนี้สีแดง น่ารักอ่ะ นี่อันนี้ลูกกลางนี่เห็นไหม เนาะไม่รู้เหมือนกันว่านี่โอ้ยนี่ slow หุ้ยนิ่มอ่ะอันนี้นิ่มมาก นิ่มมากอยู่ด้วยกันแล้วน่ารักดีเนาะเขาแบบสีแดงๆเหมือนกันดูโอ้มือสั่น หิวข้าวว่ะเจ๊ <laughs> หิวข้าวไปกินข้าวนะ <laughs> อ่าดู work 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 แวกแวกนะคะ อันต่อไปค่ะ นี่เป็นมาการองนะคะ น้อง เอฟ ซี ให้มาบอกให้เก็บไว้นะคะ เก็บไว้จริงๆนะคะ ดูน่ารัก มาการอง slow นิดหน่อย แล้วก็มีตัวนี้นะคะ ไม่เชิงเป็นสีแดงนะคะ แต่ว่าเป็นสีบานเย็นค่ะ ก็เลยต้องเอามาไว้คอลเลกชันนี้พี่พาทาสีไปเอง อันเนี้ยตอนนั้นน่ะที่ทำ paint น่ะ น้องเกดเห็นเป็นเรือแล้วเอาไปลอยน้ำลอกหมดแล้วมันแข็งมากจะมาบีบให้ดูวันนี้นะคะ ไม่ต้องว่านะว่าทำไมมันแข็งแบบนี้ เนี่ยมันแข็งมากเพราะว่ามันโดนน้ำ ดูดิเป็นอย่างเงี้ย <laughs> มันโดนน้ำพี่พาก็เลยเหมือนเอามาทาสีให้มันดูแบบว่า รู้ว่าอันนี้มันมันเสียนะอะไรอย่างเงี้ย มีแบรนด์เขาอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ลายเส้นเขาอะแข็งมากอะ ดูดิโอ้ โอ้โหโอ้โห สุดๆเลย ค่ะไปเจออันนี้มาอีกอันนึงนะคะ นี่เลยนะคะ เท่ากันไหมเดี๋ยวดูก่อนนะ นี่คนละสีนะออกเหลือบๆนิดนึงเนาะอันนี้ออกจะส้มๆแดงส้มอันนี้แดงสดนะคะ อันนี้มีพวงกุญแจอันนู้นไม่มีนะคะ อันนี้สโลกว่านะหรือเปล่าเดี๋ยวอีกที <laughs> เอ้ยเท่าๆกันแหละ นะคนละเนื้องานคนละสีแบบลงสีคนละโรงงานก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเหลือบกันนิดหน่อยท้ายแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นสีบานเย็นเหมือนกันค่ะ เค้กแพนด้ายักษ์ บีบเลยนะคะ โอ้โอ สโลเวอร์วังค่ะ น่ารักอ่ะ ดูสิ ทาดาทาดา โอ้โอ สุดยอด เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยได้กี่ชิ้นและอะไรบ้าง ค่ะวันนี้สีแดงมีทั้งหมด ยี่สิบสอง ชิ้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะน้องๆชอบกันไหมคะสำหรับสีแดง คลิปหน้านะคะเป็นสีม่วงนะคะรอติดตามให้ดีนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
I dropped it, dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it, a little boy he picked it up.